กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat นะครับผมกับเกม Uma Musume Pretty Derby ครับผมในที่สุดตู้กาชาใหม่ก็เข้ามาแล้วนะครับผมคราวนี้ตัวของม้าที่เข้ามาครับผมก็คือตัวของคาเลนนะครับคาเลนเป็นม้าประเภทไหนครับผมมีคุณสมบัติพิเศษอะไรน่ากดกาชาแค่ไหนวันนี้เราจะมาดูด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยเรามาดูในส่วนของความสามารถของคาเลนกันดีกว่านะครับคาเลนนะครับผมเป็นม้าถนัดในส่วนของสนามหญ้านะครับสนามหญ้า A ครับผมสนามดิน F ครับสไตล์การวิ่งนะไม่ใช่สิต้องบอกว่าระยะทางการวิ่งนะครับวิ่งระยะสั้น A นะครับผมวิ่งระยะไม่ B นะครับนะก็ต้องถือว่ายอมรับเลยว่าตัวของคาเลนเนี่ยจะเป็นม้าวิ่งสองระยะครับผมก็คือวิ่งระยะสั้นกับวิ่งไมนะครับนะอ่าตรงส่วนนี้ครับผมจะไม่ใช้ในส่วนของวิ่งระยะกลางหรือระยะไกลนะครับเราจะวิ่งแค่สองระยะนี้เท่านั้นครับ ส่วนแผนการวิ่งครับผมคาเลนสามารถวิ่งได้สามแบบนะครับผมนะก็แน่นอนครับผมวิ่งหนี B นะครับผมวิ่งนำนะครับผมก็ A นะครับผมแล้วก็วิ่งแทรกคือ E นะครับหลักๆเลยนะซึ่งถ้าเกิดเราจะใช้ในส่วนของแผนวิ่งแทรกเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับ stat ขึ้นมาก่อนนะครับนะส่วนวิ่งหนีเนี่ยก็ปรับนิดปรับหน่อยก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับผมส่วนวิ่งนำเนี่ยไม่ต้องปรับสามารถลุยได้เลยนะครับโบนัส stat ครับผมก็คือ power สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเอ้ยไม่ใช่ speed สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ power ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอันนี้ก็คือในส่วนของโบนัส stat ของคาเลนครับเรามาดูในส่วนของ skill กันดีกว่านะครับนะว่าคาเลนเนี่ยมี skill อะไรครับผมขอเริ่มที่ unique skill ก่อนเลยคือท่าไม้ตายนะครับท่าไม้ตายของคาเลนนะครับผมช่วงกลางเกมนะครับหากเราสามารถทำการแทรกแซงขึ้นมาได้นะครับผมจะทำการเร่ง speed ขึ้นมานะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดสมมติเราใช้ skill นี้ครับผมในส่วนของแผนวิ่งหนีนะครับแน่นอนครับผมว่า skill นี้จะทำงานตอนที่เราเป็นต่อเป็นรองนะครับผมเพราะว่าการที่เราจะแซงฝ่ายตรงข้ามได้ก็แปลว่าต้องมีม้าวิ่งดีกว่าเราแล้วถ้าเกิดมีม้าวิ่งดีกว่าเราเนี่ยเราสามารถแซงม้าคนอื่นขึ้นมาได้และทำการออก skill ขึ้นมาครับมันจะทำให้ม้าของเราเนี่ยขึ้นมาเป็นตำแหน่งหน้าเลยครับผมมันเหมือนเป็น skill กันตายนะครับผมเวลาเราเป็นฝ่ายตามขึ้นมานะครับดังนั้นตัวของคาเรน skill นี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันและถ้าเกิดสมมติผมใช้ในส่วนของแผนวิ่งนำล่ะอ่าวิ่งนำครับผมถ้าเกิดช่วงแผนวิ่งนำเนี่ยกลางเกมครับเราแซงขึ้นมาได้แม้แต่นิดเดียวขึ้นมานะและ skill มีการทำงานขึ้นมานะครับแล้วพอพอ skill ทำงานขึ้นมาเนี่ยดูจากระยะทางของสนามแล้วถ้าเกิดเราวิ่งในส่วนของสนามวิ่งสั้นนะถ้าเกิด skill เราติดเนี่ยมันน่าจะสามารถจะดึงให้ตัวเราเนี่ยวิ่งไปถึงจุด spark ครับผมทันพอดีนะพอ spark หมดขึ้นมาพอพ้นโค้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ย skill ของเราน่าจะติดแบบต่อเนื่องครับผมน่าจะเป็นการต่อ combo นะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้น่าจะไม่มีปัญหานะครับซึ่งถ้าเกิดถ้าเกิดตามด้วยแผนวิ่งแทรกยังไงก็แต่ถ้าเกิดจบท้ายเราใช้แผนวิ่งแทรกเนี่ย skill ยังไงก็ติดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ก็สามารถเป็น skill ที่ทำงานได้ดีนะครับนะคาเรนก็ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งการวิ่งไหนก็ถือว่าใช้งานง่ายทั้งนั้นนะครับ skill ถัดมาครับผมช่วงกลางสนามครับผมจะทำการเร่ง speed ตัวเองขึ้นมานะครับ ต่อมาครับผมเป็น skill debuff ครับผมสอง skill เลยนะครับนะ skill แรกครับ หากเริ่มต้นเกมเรานำหน้าอยู่นะครับผมม้าที่วิ่งตามหลังเรานะครับผมจะอ่า จะพูดยังไงดีเหมือนมันกับหมดกำลังใจกันละกันนะครับนะเป็นการปรับอารมณ์นะครับผมให้อารมณ์อ่อนลงนะอ่าแน่นอนครับผมการปรับอารมณ์เนี่ยค่อนข้างจะส่งผลในส่วนของเรื่อง speed หรือ stat ของโดยรวมของตัวม้าตัวนั้นนะครับนะใช้ในส่วนของแผนวิ่งสั้นนะครับ ถัดมานะครับผมก็เป็น debuff เช่นเดียวกันนะครับ ก็ช่วงท้ายเกมนะครับหากม้าเราวิ่งนำอยู่นะม้าที่วิ่งตามอยู่ครับผมก็จะมุมมองแคบลงนะครับนะอันนี้ก็เป็นการทำให้แซงยากขึ้นนะครับใช้ในส่วนของแผนวิ่งนำนะครับคือคาเลนเนี่ยมี skill debuff ติดตัวครับผมมาเริ่มต้นสอง skill เลยนะดังนั้นเนี่ยเป็นม้าที่เหมาะมากครับผมในการ PVP นะครับและถ้าเกิดเรา awake ถึงขั้นสุดแหละเราจะได้อะไรบ้างนะครับอ่ะปรับ awake ถึงขั้นสุดแล้วนะครับปรับ awake ขั้นสุดเราจะได้เพิ่มมาอีกสอง สี่ skill นะครับนะทั้งหมดโดย skill แรกที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายครับผมจะทำการเร่ง speed ตัวเองขึ้นมาใช้ในส่วนของแผนวิ่งนำนะครับเป็น skill ที่ดีมากเลยนะทำงานช่วงโค้งสุดท้ายนะครับถัดมาครับผม skill ที่สองนะครับที่มีการอัปเดตขึ้นมาช่วงกลางสนามนะครับผมจะทำการเปลี่ยนเลนนะครับนะตรงส่วนนี้ใช้ในส่วนของแผนวิ่งสั้นนะครับ ต่อไปครับผมก็คือ debuff นะครับอันนี้ก็คือช่วงต้นเกมนะครับผมหากเรานี่วิ่งนำอยู่เนี่ยม้าที่วิ่งตามหลังเราอยู่เนี่ยก็จะหมดกำลังใจนะครับนะอันนี้เป็นระดับ rare skill นะครับผมก็พูดง่ายก็คือเป็นก่อนหน้านี้เราจะได้ skill นี้มานะครับผมอันนี้คือขั้นแรกนะคะอันนี้ก็คือ rare skill ครับผมติดมาแล้วนะครับเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือช่วงท้ายเกมครับผมหากม้าเราวิ่งนำอยู่ม้าที่วิ่งตามเราเนี่ยก็จะมีมุมมองที่แคบลงครับใช้ในส่วนของแผนวิ่งนำเช่นเดียวกันเป็น rare skill ครับผมอัปเดตมาจาก skill นี้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะ โดยต้องบอกเลยว่าตัวของคาเลนเนี่ยเป็นม้าที่มี skill debuff ติดตัวมาแต่ต้นนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ไม่ต้องเสียเวลาเลยนะไปหาใส่การ์ด debuff มาให้เรายุ่งยากครับหากเราใส่ตัวคาเลนหากเราเล่นตัวคาเลนเนี่ยก็ยอมรับว่าสบายๆเลยครับผมมี skill debuff ติดตัวมาแต่ต้นนะไม่ต้องเสียเวลาด้วยและก็ skill ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีใช้ได้นะครับโดยเฉพาะ skill ปรับอารมณ์นะเพราะว่าเริ่มต้นนี่ก็คือสามารถปรับอารมณ์ได้เลยนะครับ นะแต่ถ้าให้ดีจริงอ่ะน่าจะใช้ในส่วนของแผนวิ่งนำนะครับผมถึงจะ work นะ อ่ะโอเคนะครับในส่วนของตัวม้าที่เข้ามาใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับถัดไปนะครับผมก็คือ อ่าเป็น support card ครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับมีสองใบนะครับผมก็คือ เอส เอส อาร์ นะครับผมนะตัวของคาเลนนะครับผมเป็นการ์ดดับ เอส เอส อาร์ นะครับและก็อีกใบหนึ่งครับผมก็เป็นการ์ดดับ เอส อาร์ ครับผมเป็นการ์ดของนิชิโนะฟลาเวอร์ครับผมกับซิลสกายนะครับแต่เป้าหมายหลักๆก็คือตัวของนิชิโนะนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า support card ทำอะไรได้บ้างนะครับนะ เรามาเริ่มที่ตัวของอ่ะตัวไม่ใช่ไม่ใช่อ่าไม่ใช่นี่นี่หว่าอันนี้มันยูกิโนะนี่หว่าโอเคขออภัยนะครับอันนี้การ์ดของยูกิโนะนะครับผมไม่ใช่การ์ดของคาเลนนะอ่ะ มาดูดีกว่าครับผมการ์ดของยูกิโนะครับผมจะในส่วนเน้นในส่วนของใครครับผมเป็นในส่วนของ training ครับผมกับ rate bonus นะครับนะมี skill ดังต่อไปนี้ครับ skill สนามนะครับผมหนึ่ง skill นะครับผมแล้วก็ skill ฤดูนะครับผมอีกหนึ่ง skill นะครับ แล้วก็ถัดมาครับผมก็เป็น skill โค้งสุดท้ายนะครับผมจะทำการเร่ง speed ขึ้นมาใช้ในส่วนของสนามระยะกลางนะครับ ถัดมาครับผมอีก skill หนึ่งครับผมช่วงโค้งจะทำการเร่งความเร็วขึ้นมาใช้ในส่วนของสนามระยะกลางเช่นเดียวกันนะครับ อ่าอันนี้ก็คือต่อไปเราดูในส่วนของ Event Skill นะครับ Event Skill มีอะไรบ้างนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับผมช่วงโค้งนะครับผมก็จะทำการเร่ง speed ขึ้นมานะครับเป็น skill สามัญนะครับอ่าก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีเช่นเดียวกันนะเช่นเดียวกันครับผมอันนี้เป็น skill Last Spark ครับผมเป็นระดับ rare skill เลยนะ skill นี้ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าหากเราเพราะเอาจริงเนี่ยพวก skill Last Spark เนี่ยเป็น skill ที่น่าใช้หมดอยู่แล้วยิ่ง skill นี้ยิ่งน่าสนใจใหญ่เพราะเป็นระดับ rare skill เลยนะครับอันนี้ก็คือ Last Spark เราจะทำการเร่ง speed ขึ้นมานะครับอ่าตรงส่วนนี้ก็คืออันแรกนะครับ ต่อไปครับผมเรามา อันนี้ก็มาดูในส่วนของการ์ดของ Nishino Flower กันดีกว่านะครับ Nishino Flower ครับผมก็จะเป็นส่วนของเน้นในส่วนของการปรับอารมณ์ครับผมกับ rate bonus นะครับอ่าโอเคก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ช่วยในการฝึกได้ดีถึงระดับหนึ่งนะช่วยในการปรับอารมณ์ได้ดีด้วยนะครับมาดูในส่วนของ skill นะครับผมอย่างแรกก็คือ skill สนามนะครับแล้วก็ skill หารสี่ร้อยลงตัวนะครับนะ และถัดมาเช่นเดียวกัน skill สนามดีนะครับนะทั้ง skill หารสี่ร้อยลงตัวกับสนามดีอยู่ในใบเดียวกันเนี่ยเรียกว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถไม่ต้องเสียเวลาไปหาการ์ดอะไรยุ่งยากเลยนะ ถัดมานะครับผมช่วงท้ายเกมนะครับท้ายสนามเนี่ยตัวเราจะทำการเร่ง speed ขึ้นมานะครับ ตรงส่วนนี้จะใช้ในส่วนของสนามใหม่นะครับ ถัดมาเช่นเดียวกันนะครับก็คือช่วงโค้งนะครับเนี่ยจะทำการเร่ง speed ตัวเองขึ้นมานะครับใช้ในส่วนของแผนวิ่งนำนะครับในส่วนนี้ต้องบอกเลยว่าผมยังไม่รู้ว่า event card เนี่ยถือว่าโหดแค่ไหนนะในส่วนของการปรับ skill นะครับนะแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าเอาแค่ที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยผมว่ามันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับแต่ยอมรับว่า skill Last Spark เนี่ยสองอันนี้ถือว่าน่าสนมากเลยนะคือ skill ที่ให้มาเนี่ยเป็น skill สามัญที่จัดว่าโอเคเลยแหละนะในส่วนของสนามระยะกลางนะครับเนี่ยสนามระยะกลางคือน่าสนใจมากเลยนะครับและยังมี rare skill ครับผมในส่วนของ Last Spark ตัวนี้ด้วยเนี่ยถ้าใครเล่นนะครับผมในส่วนของสนามระยะกลางเนี่ยผมว่าใบนี้ก็ถือว่าโอเคนะและก็เป็นการ์ดหนึ่งในการ์ดความรู้นะครับเราต้องไปนั่งเล่นการ์ดจริงๆด้วยนะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสได้เล่นนะครับผมจะมาเพิ่มเติมอัปเดตในส่วนอีกทีหนึ่งนะในส่วนของการ์ดอัปเดตที่ support การ์ดที่น่าใช้นะครับนะ แต่ตอนนี้โดยรวมๆแล้วเนี่ยก็ถือว่า ตัว skill เนี่ยถือว่าน้อยไปนิดดังนั้นเนี่ยการ์ดใบนี้น่าจะให้ความสำคัญในส่วนของ event skill แน่นอนนะเพราะ skill ก็ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับผมให้มาแค่นี้เองนะดังนั้นการ์ดใบนี้ต้องน่าสนใจในส่วนของอีเวนต์แน่นอนอีเวนต์จะให้โบนัสแค่ไหนเดี๋ยวต้องรออัปเดตขึ้นมาอีกทีนึงก่อนนะครับถัดมาครับผมก็คือการ์ดของนิชิโนะนะครับนิชิโนะเนี่ยต้องบอกเลยว่า skill ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะเพราะว่าหลักๆเนี่ยมี skill เขียวพื้นฐานถึงสอง skill ในการ์ดใบเดียวนะครับแล้วก็ skill ที่ให้มานะครับผมก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับสนามใหม่นะครับผมแบบส่วนแผนของพวกแผนวิ่งนำนะครับดังนั้นเนี่ยตัวของนิชิโนะเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเป็นไงบ้างนะส่วน event skill อันนี้เป็นวิ่งทางตรงนะครับสองอันเลยนะอ่า วิ่งทางตรงกับเร่งทางตรงนะครับผมมาใบเดียวในใบใบเดียวกันเลยนะครับสองใบในทางตรงเลยนะ อ่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในการ์ดสามัญที่ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ถ้าตัว skill อะถือว่าเป็นหนึ่งเอาโอเค skill สามัญถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้เราต้องไปดูในส่วนของอีเวนต์ skill เพิ่มเติมแล้วนะครับว่าอีเวนต์เพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ก็รวมๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ์ดฮิตอีเวนต์นะครับผมนะก็เอาง่ายก็คือจะโผล่ออกมาง่ายค่อนข้างจะบ่อยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับโดยส่วนตัวแล้วถือว่า ยังกลางๆอยู่กันละกันนะครับต้องรอปรับในส่วนของอีเวนต์นะเดี๋ยวได้เกิดทราบขึ้นมาเนี่ยจะทำการอัปเดตอีกทีหนึ่งครับผมในส่วนของการ์ดน่าใช้ครับผมในส่วนของ support card กันละกันนะครับนะอัปเดตล่าสุดกันละกันโอเคครับวันนี้ผม HotspringCat นะครับผมก็จะมารีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรครับผมก็จะมีการทำคลิปออกมาแจ้งให้ทุกท่านทราบมาอีกทีนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อไม่พลาดครับผมคลิปถัดไปของทางเราด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ないほか。瞑想でみんなでそれゆるりのんびりちんとしょ愛情友情乙女の純情高なりすぎたらかみんな響け響く夢たちのチャンプルー。